โรงเรียนวัดควนเมาตั้งอยู่ที่เลขที่ สิบเอ็ด หมู่ที่ สอง ตำบลควนเมา อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต สอง มีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบสาม ไร่ สาม งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนในระดับก่อนประถมศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คน รวมจำนวนห้องเรียนในแต่ละระดับก่อนประถมศึกษา สาม ห้อง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสาม คน ด้านการบริหารจัดการ ปัจจุบันมีนายประภาสนวลจันทร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนเมา สภาพความสำเร็จการจัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้านที่ หนึ่ง ผลการพัฒนาการของเด็ก พัฒนาการด้านร่างกายเพื่อให้การพัฒนาด้านร่างกายของเด็กเป็นไปอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดให้มีกิจกรรมออกกำลังกาย กิจกรรมการดูแลรักษาสุขภาพ โดยการตรวจสุขภาพ และให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรค รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลสุขภาพเด็ก และให้วัคซีน มีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงอย่างสม่ำเสมอ เสริมสร้างประสบการณ์ด้วยกิจกรรม หก หลักกิจกรรม บวกกิจกรรมเสริม โดยการให้นักเรียนเต้นรำ ประกอบเพลง วาดภาพระบายสี ฝึกทักษะโดยผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าจากผลการดำเนินการส่งผลให้เด็กมีผลพัฒนาการทางด้านร่างกาย คิดเป็นค่าเฉลี่ย สาม ปีการศึกษาร้อยละ เก้าสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง และได้รับผลการประเมินสมสรอบที่ สาม ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่ง เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายสมวัย ระดับคุณภาพ ดีมาก พัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โรงเรียนวัดควนเมา ส่งเสริมพัฒนาการให้เด็กมีบุคลิกภาพ และสุนทรียภาพ โดยแสดงออกถึงความร่าเริงแจ่มใส มีความสุขมีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น รักการออกกำลังกาย มีการเคลื่อนไหวตามกิจกรรม และเชิดชูศิลปะ ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม มีความเชื่อมั่นในตนเอง กล้าแสดงออกได้เหมาะสมตามวัย ผ่านกิจกรรมหลักประจำวันทั้ง หก กิจกรรม กิจกรรมเล่านิทาน กิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ กิจกรรมบนเวที ในโอกาสสำคัญต่างๆ กิจกรรมรักการออกกำลังกาย กิจกรรมรักศิลปะและดนตรี จึงส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ คิดเป็นค่าเฉลี่ย สาม ปีการศึกษาร้อยละ เก้าสิบสองจุดศูนย์แปด และได้รับผลการประเมินสมสรอบที่ สาม ตัวบ่งชี้ที่ สอง พัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจสมวัย ระดับคุณภาพ ดีมาก พัฒนาการด้านสังคม โรงเรียนส่งเสริมให้เด็กสามารถช่วยตนเอง สามารถรับผิดชอบตนเอง เช่น การรู้จักจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ของตนเองให้เรียบร้อย เหมาะสมตามวัย สามารถปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข ผ่านการทัศนศึกษานอกสถานที่ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของกลุ่ม ทำตามข้อตกลงของห้องเรียน รู้จักแบ่งปันของให้ผู้อื่นตามโอกาส ฝึกให้มีนิสัยอดออม โดยผ่านกิจกรรมออมทรัพย์ การจัดโครงการบ้านคุณธรรม เพื่อปลูกฝังให้มีจิตใจรักสิ่งแวดล้อม ปลูกฝังให้เห็นคุณค่าทางวัฒนธรรม จากการจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลาย ส่งผลให้เด็กมีผลการพัฒนาด้านสังคม คิดค่าเฉลี่ย สาม ปีการศึกษา ร้อยละ เก้าสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง และได้รับผลการประเมินสมสรอบที่ สาม ตัวบ่งชี้ที่ สาม พัฒนาการด้านสังคมสมวัย ระดับคุณภาพดีพัฒนาการด้านสติปัญญา โรงเรียนวัดควนเมา ส่งเสริมพัฒนาการให้เด็กมีความสามารถในการสื่อสารเหมาะสมกับวัย บอกความต้องการของตนเองได้ มีความสามารถในการตั้งคำถามสนทนา หรือเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจ มีความสามารถในการจัดหมวดหมู่ รู้ค่า น้ำหนัก รูปทรง และเวลาสามารถตัดสินใจมีความคิดสร้างสรรค์ เหมาะสมตามวัย โดยผ่านกิจกรรมเล่านิทาน กิจกรรมหลักประจำวันทั้ง หก กิจกรรม โครงงานวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการสาธิตการทดลอง ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา คิดเป็นค่าเฉลี่ย สาม ปีการศึกษาร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสามสี่ และได้รับผลการประเมินสมสรอบที่ สาม ตัวบ่งชี้ที่ สี่ พัฒนาการด้านสติปัญญาสังคม ระดับคุณภาพดี ด้านที่ สอง การบริหารงานวิชาการการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวัดควนเมา มีหลักสูตรปฐมวัยที่สอดคล้องกับปรัชญา หลักการ และเป้าหมายปฐมวัย เหมาะสมกับเด็กและสอดคล้องกับท้องถิ่น มีคณะกรรมการการนิเทศกำกับและติดตาม ประเมินผลการใช้หลักสูตร มีแผน และได้ดำเนินการตามแผน รวมทั้งมีการสรุปและรายงานผลการประเมินผลติดตามได้อย่างครบถ้วน มีการนำผลการประเมิน การใช้หลักสูตรไปปรับใช้ และพัฒนาหลักสูตรได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ได้รับผลการประเมินสมสรอบที่ สาม ตัวบ่งชี้ที่ เจ็ด ประสิทธิภาพของการบริหารจัดการ และพัฒนาสถานศึกษา ระดับคุณภาพ ดี และตัวบ่งชี้ที่ เก้า ผลการพัฒนาให้บรรลุตามปรัชญา ปณิธาน วิสัยทัศน์ พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษาระดับคุณภาพ ดีมากการจัดทำแผนและการจัดประสบการณ์ โรงเรียนวัดควนเมา จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ และการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับปรัชญา หลักการ และจุดมุ่งหมายของหลักสูตร สภาพแวดล้อม วัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมความเป็นไทย และเอื้อต่อการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านการเล่น จัดกระบวนการพัฒนาเด็กบนพื้นฐานความเชื่อ ที่ว่าเด็กทุกคนสามารถเรียนรู้ได้โดยคำนึงถึงพัฒนาการความแตกต่าง ระหว่างบุคคล ทั้งในด้านวิธีการเรียนรู้ เวลาที่ใช้ในการเรียนรู้ ความต้องการ และความน่าสนใจ มุ่งเน้นให้มีความสมดุล และให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง และได้รับผลการประเมินสมสรอบที่ สาม ตัวบ่งชี้ที่ หก ประสิทธิผลการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพดีมาก การประเมินพัฒนาการของเด็ก โรงเรียนวัดควนเมาได้เห็นความสำคัญของการประเมินพัฒนาการ ความพร้อมของเด็กอย่างต่อเนื่อง และครบทุกด้าน โดยได้จัดทำแผนการประเมินพัฒนาการ และการจัดทำเอกสารประกอบการประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคล มีผลสภาพความสำเร็จดังนี้ ครู ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการประเมินผลการพัฒนาเด็กเป็นรายบุคคลทุกคน ครบทุกด้าน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และเน้นการประเมินตามสภาพจริง ครูทุกคนมีการบันทึกข้อมูล การประเมินพัฒนาการเด็กอย่างเป็นระบบถูกต้องทุกด้าน เป็นปัจจุบัน และรายงานให้ผู้ปกครองทราบ ครู ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการบันทึกผลการประเมินพัฒนาการเด็ก และนำผลไปปรับปรุงการจัดการประสบการณ์ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของเด็ก และได้รับผลการประเมินสมสรอบที่ สาม ตัวบ่งชี้ที่ ห้า เด็กมีความพร้อมศึกษาต่อในขั้นต่อไป ระดับคุณภาพดีมากการจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ การจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียน มีความสำคัญต่อเด็ก เนื่องจากธรรมชาติของเด็กในวัยนี้ สนใจที่จะเรียนรู้ ค้นคว้า ทดลอง และต้องการสัมผัสกับสิ่งรอบตัว การจัดสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสมตามความต้องการของเด็ก จึงมีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการเรียนรู้ของเด็กและได้รับผลการประเมินสมสรอบที่ สาม ตัวบ่งชี้ที่ สิบสอง ผลการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษา เพื่อยึดระดับมาตรฐาน รักษามาตรฐาน และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ที่สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปสถานศึกษา ระดับคุณภาพ ดีมาก การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โรงเรียนวัดควนเมา จัดกิจกรรมให้เด็กทุกคน เพื่อเสริมสร้างวินัยความรับผิดชอบ การสนใจ ใฝ่รู้ รักธรรมชาติ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมไทย ผ่านกิจกรรมพัฒนาความสะอาดบริเวณโรงเรียน กิจกรรมดูแลรักษาต้นไม้ ดอกไม้ โรงเรียนวัดควนเมาปลูกฝังให้เด็กมีสุขนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหาร ฝึกให้รู้จักการรอคอย และการเข้าแถว เข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนา และวันสำคัญตามปฏิทินประจำปี จัดให้มีกิจกรรมโครงงาน กิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ การให้บริการห้องสมุด และทัศนศึกษานอกสถานที่ ได้รับผลการประเมินสมสรอบที่ สาม ตัวบ่งชี้ที่ หก ประสิทธิผลการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพ ดีมาก ด้านที่ สาม การบริหารการจัดการ การบริหารการจัดการของโรงเรียนวัดควนเมา เป็นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้บรรลุผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลสูงสุด ได้รับผลการประเมินสมสรอบที่ สาม ตัวบ่งชี้ที่ เจ็ด ประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการ และพัฒนาสถานศึกษา ระดับคุณภาพดี การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนวัดควนเมา มีแผนพัฒนาการคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับเป้าหมาย นโยบายในการจัดการศึกษา ศักยภาพของสถานศึกษา และความต้องการของท้องถิ่น มีกลวิธีที่พัฒนาอย่างชัดเจน ประสบความสำเร็จอย่างมาก จัดลำดับกิจกรรมปฏิบัติงานเป็นเหตุเป็นผล มีผู้รับผิดชอบ และจัดในช่วงเวลาที่เหมาะสม มีการดำเนินงานตามแผนอย่างเป็นระบบ ครบทุกกิจกรรม ทุกโครงการ และประสบความสำเร็จในทุกกิจกรรมมีคณะทำงานติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลการพัฒนาคุณภาพภายในของสถานศึกษา ดำเนินงานให้ครบถ้วนตามแผน มีการรายงานสรุปผลประเมินผล และนำผลการประเมินไปใช้อย่างเป็นรูปธรรม ชัดเจน และรายงานผลการพัฒนาคุณภาพประจำปี ให้แก่ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างทั่วถึง ตามกลุ่มเป้าหมายด้วยวิธีการที่หลากหลายงานธุรการ การเงิน พัสดุ โรงเรียนวัดควนเมา มีการจัดระบบงานสารบัญที่มีความคล่องตัว สะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน ผลการดำเนินงานประจักษ์ชัด มีการติดตาม สรุปผลการใช้งบประมาณอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้อย่างเปิดเผยตลอดเวลา มีการให้บริการที่เหมาะสม ใช้บริการได้สะดวก ทันต่อการใช้ มีผลงานเชิงประจักษ์ ครูและเด็ก มีความพึงพอใจในการใช้บริการมากที่สุด มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลงานธุรการ การเงินและพัสดุ โดยคณะกรรมการและปฏิบัติงานตามแผนอย่างจริงจัง ครบถ้วน ต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ งานอาคารสถานที่ โรงเรียนวัดควนเมา มีอาคารเรียนที่มีสภาพมั่นคง แข็งแรง มีการตรวจสอบเป็นประจำทุกปี มีระบบดูแลรักษาความปลอดภัย ทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างทั่วถึง มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกประจำอาคาร รอบบริเวณอาคาร อยู่ในสภาพดี และมีปริมาณเพียงพอ มีการจัดระบบซ่อมบำรุงอย่างชัดเจน เหมาะสม มีระบบสาธารณูปโภค ใช้การได้ดี มีระบบป้องกันอันตราย และมีการดำเนินการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ การให้บริการแก่เด็ก โรงเรียนวัดควนเมา มีการให้บริการด้านอาหารและเครื่องดื่ม จัดให้ถูกสุขลักษณะ ถูกหลักโภชนาการ และเพียงพอกับจำนวนเด็ก ผลปรากฏชัดเจน คือ มีแผนการตรวจสุขภาพ และส่งเสริมสุขภาพเด็กประจำปี ดำเนินการตามแผน ให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้นที่เหมาะสม ทันเหตุการณ์และทั่วถึง มีการจัดรักษาระดับความปลอดภัย ให้แก่เด็กทุกคน และดำเนินการอย่างเคร่งครัด มีโครงการกิจกรรม ให้ความช่วยเหลือเด็กที่มีพัฒนาการช้า หรือมีความสามารถพิเศษ หรือมีปัญหาทางทุนทรัพย์ โดยมีการจัดการให้เด็กอย่างทั่วถึงด้านที่ สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน การให้บริการผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนวัดควนเมา มีแผนโครงการในการให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง และการดำเนินการจัดอบรมผู้ปกครอง ให้สาระความรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการจัดมากกว่า สอง ครั้งต่อปี มีการประเมินติดตามผล มีการสรุป และการจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนวัดควนเมา มีครู และผู้ดูแลเด็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถแนะแนว และให้ความช่วยเหลือผู้ปกครองเกี่ยวกับการเรียนรู้ของเด็กได้เป็นอย่างดี และผู้ปกครองพบได้ทุกโอกาส ได้รับผลการประเมินสมสรอบที่ สาม ตัวบ่งชี้ที่ เจ็ด ประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการ และพัฒนาสถานศึกษา ระดับคุณภาพ ดี ความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนวัดควนเมา มีการสำรวจความต้องการของผู้ปกครอง และนำผลมาใช้กำหนดสาระประชุม ระหว่างครูกับผู้ปกครอง โดยมีการจัดประชุมอย่างน้อยปีละสองครั้ง โรงเรียนวัดควนเมา ได้รับความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา และส่งเสริมความรู้ของเด็กตามศักยภาพอย่างเต็มใจ มีการวางแผนและดำเนินการร่วมกันอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนกับผู้ปกครอง มีการวางแผนกิจกรรมร่วมกัน เกิดประโยชน์แก่เด็กได้เต็มที่ การดำเนินการราบรื่น มีบรรยากาศที่ดี ยอมรับซึ่งกันและกัน โรงเรียนวัดควนเมา มีการแจ้งข่าวสารต่างๆให้ผู้ปกครองทราบอย่างต่อเนื่อง เป็นลายลักษณ์อักษร ทุกครั้งเมื่อมีการจัดกิจกรรมสำหรับเด็ก รวมไปถึงวิธีการประชาสัมพันธ์อื่นๆ ซึ่งได้รับผลการประเมินสมสรอบที่สาม ตัวบ่งชี้ที่เจ็ด ประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ระดับคุณภาพดี ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารบุคลากร การบริหารบุคลากรโรงเรียนวัดควนเมา เป็นการบริหารจัดการโดยใช้หลักการบริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล โดยการจัดให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการที่ปรึกษา มีการประชุมปรึกษาหารือในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และการจัดมอบหมายให้บุคลากรได้พัฒนางานตามความรู้ ความสามารถ ความถนัด ความสนใจ จนสามารถจัดการศึกษาให้บรรลุผลสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับผลการประเมินสมสรอบที่สาม ตัวบ่งชี้ที่เจ็ด ประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการ และพัฒนาสถานศึกษา คุณภาพดี คุณลักษณะของผู้บริหาร นายประภาสนวลจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนเมา มีความโดดเด่นในการบริหารจัดการ มีความเป็นผู้นำ ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความรู้ความสามารถในงานวิชาการ และมีวิสัยทัศน์เฉียบคม กระตุ้น และพัฒนาภาวะผู้นำของบุคลากร เปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงความรู้ ความสามารถเต็มที่ มีความรับผิดชอบ และแสดงจุดยืนในการพัฒนาสถานศึกษาชัดเจน มีการติดตามแผนงานอย่างเป็นระบบ นำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนสถานศึกษา และสนับสนุนแผนการต่างๆอย่างเต็มที่ ชุมชนให้การยอมรับด้วยความศรัทธาอย่างจริงใจ โรงเรียนวัดควนเมา มีผู้บริหารที่ยอมรับความคิดเห็นของผู้ปฏิบัติงาน และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ซึ่งรวมถึงผู้ปกครองและชุมชน ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการปฏิบัติงาน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ส่งผลให้ครูและบุคลากรมีขวัญและกำลังใจ องค์กรภายนอกให้การยอมรับและมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา คุณลักษณะของครูปฐมวัย ครูโรงเรียนวัดควนเมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน เข้าใจในหลักสูตรจิตวิทยาพัฒนาเด็ก สามารถนำความรู้ ความเข้าใจมาส่งเสริม และพัฒนาเด็กเป็นรายบุคคล มีทักษะในการจัดประสบการณ์ และกิจกรรมต่างๆให้กับเด็ก มีความสามารถในการจัดชั้นเรียน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเด็กและผู้ปกครอง มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน รับผิดชอบในหน้าที่ มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ คุณลักษณะของบุคคลอื่น โรงเรียนวัดควนเมา เป็นโรงเรียนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับบุคลากรอื่น ซึ่งเป็นบุคคลที่เข้าใจบทบาทหน้าที่ของตน และปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และให้ความร่วมมือกับโรงเรียน ตระหนักในการเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรู้ ความเข้าใจ แนวทางการจัดการศึกษา และการดูแลเด็กปฐมวัยการบริหารงานบุคคล โรงเรียนวัดควนเมา มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารงาน ระบุงานชัดเจน สายการบริหารงานเหมาะสม กำหนดบทบาทหน้าที่ของบุคลากรได้อย่างเหมาะสม และชัดเจนเป็นรายบุคคล โดยพิจารณาได้จากคู่มือการปฏิบัติงานในแต่ละตำแหน่งหน้าที่ สามารถจัดเป็นมาตรฐานให้ตรวจสอบได้ มีระบบสร้างขวัญกำลังใจ การพิจารณาความดีความชอบที่เป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย มีข้อตกลงและกติกาอย่างชัดเจนเหมาะสม ทุกฝ่ายให้การยอมรับอย่างทั่วถึงและเกิดความพอใจ การพัฒนาบุคลากรดำเนินการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ทั่วถึง มีการวางแผนพัฒนาบุคลากรร่วมกันจากกลุ่ม หรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำหนดเป็นแผนระยะยาว สอดคล้องกับความต้องการ ตามวิสัยทัศน์และเป้าหมายการดำเนินการได้ตามเป้าหมาย นอกจากนี้บุคลากรได้รับการฝึกอบรม สัมมนาในการพัฒนาตนเอง มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรในโรงเรียน จากการดำเนินการจัดการศึกษาที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนวัดควนเมาได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษา ขนาดเล็ก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนมาตรฐานสากล รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ในพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะน้อมนำพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เทิดไว้เหนือเกล้า เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินงาน โรงเรียนวัดควนเมา มุ่งมั่นจัดการศึกษาด้วยความเสียสละและอุตสาหะ เป็นดังวิสัยทัศน์โรงเรียนวัดควนเมาที่ว่า การจัดการศึกษาระดับปฐมวัยในลักษณะการอบรมเลี้ยงดู และการให้การศึกษา โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย ในการพัฒนาให้เด็กได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา พัฒนาให้เด็กเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เต็มศักยภาพ คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยยึดจุดหมายของหลักสูตรเป็นแนวทางในการพัฒนา